สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลู่หลิน Studio วันนี้จะมานำเสนอนิยายสั้นจบในตอนเรื่อง เมียเช่าสุดรักของนายมาเฟีย ถ้าพร้อมแล้วเชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ฉันให้เธอเดือนละแสน แลกกับการมาเป็นเมียเช่าของฉัน แต่ว่า หน้าที่เธอก็แค่มอบความสุขให้ฉัน ก็แค่นั้น ตกลงไหม หญิงสาวมีท่าทีลังเลและลำบากใจ เธอผู้นี้มีชื่อว่านิลยา อายุของเธอเพียงแค่19 ปีเท่านั้น ฐานะของเธอนั้นค่อนข้างยากจน เธอต้องส่งเงินให้แม่และน้องที่ต่างจังหวัดทุกเดือน แต่เดือนนี้เธอนั้นตกงาน และจึงได้รีบหางานใหม่โดยเร็วที่สุด เพราะเกรงว่าจะไม่มีเงินส่งให้ที่บ้านในเดือนนี้ เธอเห็นป้ายรับสมัครงานที่คฤหาสน์ของเขา แต่ไม่ระบุตำแหน่งงานที่ชัดเจน แต่ตอนนี้อะไรเธอก็ทำได้ทั้งนั้น และเมื่อเธอก้าวเข้ามาภายในนั้น ก็เริ่มเจรจางานกับเขา แต่พอได้ยินเรื่องตำแหน่งงานเมื่อครู่ เธอก็ถึงกับลำบากใจเป็นที่สุด เพราะแต่เล็กจนโต เธอไม่คิดจะขายตัวเลยด้วยซ้ำ แต่ในเมื่อตกลงรับงานไปแล้ว เธอก็คงจะทำอะไรไม่ได้เสียแล้ว นอกจากหาทางรอดในแต่ละครั้งให้ได้ก็เท่านั้น เพราะถึงอย่างไร เธอก็จะไม่ยอมเสียตัวให้ใครเป็นอันขาด หากไม่ได้เกิดขึ้นจากความรัก วันนี้เธอไปพักก่อนก็ได้ ไว้เริ่มงานพรุ่งนี้ เพราะวันนี้ฉันไม่มีอารมณ์มาทำอะไรแบบนั้น ค่ะ ถ้างั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ หญิงสาวทำท่าจะลุกขึ้นและเดินจากไป แต่หากถูกเขาห้ามไว้เสียก่อน เดี๋ยว มีอะไรหรือเปล่าคะ ไม่ต้องกลับบ้าน ทำไมเหรอคะ แต่วันนี้ยังไม่ใช่วันเริ่มงานไม่ใช่เหรอคะ ฉันก็ไม่ได้บอกสักหน่อยว่าจะเปลี่ยนใจเริ่มงานวันนี้ ฉันให้คนจัดห้องพักไว้ให้เธอด้านบนแล้ว ขึ้นไปพักผ่อนซะ จะดีเหรอคะ แต่ว่า นี่คือคำสั่งของเจ้านาย เธอจะขัดคำสั่งของฉันเหรอ นีลยา ค่ะ งั้นฉันขอตัวนะคะ หญิงสาวก้าวเท้าขึ้นห้องไปอย่างรีบร้อน ใจเธอระแวงจนทำตัวไม่ถูก เมื่อถึงห้องแล้วก็จัดการลงกลอนประตูจนเสร็จสรรพ เนื่องจากเขา กลัวว่าเขาจะมาลักหลับเธอในตอนกลางคืน ช่วงบ่ายของวันต่อมา เธอนั้นคิดอย่างหนักว่าจะทำเช่นไรดีกับค่ำคืนนี้ เพราะเมื่อครู่ลูกน้องคนสนิทของเขาได้ขึ้นมาแจ้งเธอว่าเจ้านายของพวกเขาจะใช้บริการเธอคืนนี้ เขาจะเป็นคนเดินมาหาเธอที่ห้องเอง เธอถึงกับกุมขมับด้วยความเครียด ร่างบางเดินวนไปวนมาในห้องเล็กๆ ก่อนที่เธอจะคิดแผนสำหรับคืนนี้ออกและเตรียมการไว้ตามแผน เวลาผ่านไปจนเริ่มดึก เสียงเปิดประตูดังขึ้นโดยไม่มีการเคาะให้เสียเวลา ร่างบางที่อ่านหนังสืออยู่บนเตียงนั้นวางหนังสือแทบจะไม่ทัน ชายหนุ่มใช้มือหนาดึงเน็คไทพร้อมกับถอดชุดสูทออก ขาก็ก้าวเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน ก่อนที่จะทาบทับบนตัวของเมียเช่าสุดสวยอย่างเร็ว เดี๋ยวค่ะคุณเมธัส คือว่าฉัน มีอะไรอีก ฉันเป็นวันนั้นของเดือนค่ะ ชายหนุ่มนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะมีสีหน้าที่ฉายแววหงุดหงิดผุดขึ้นอยู่ไม่น้อย ตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อกี้นี้เองค่ะ คงจะสักประมาณ2 อาทิตย์เลยค่ะ กว่ารอบเดือนฉันจะหมด ทำไมมันนานจัง ฉันเห็นคนปกติทั่วไปแค่3-4 วันก็หายแล้วนี่ ของฉันมันนานๆมาทีค่ะ บทจะมาก็เลยมานานหน่อยค่ะ ขอโทษนะคะที่วันนี้คงปรนนิบัติคุณไม่ได้ ไม่เป็นไร หายเมื่อไหร่ ฉันคงจะต้องจัดหนัก ทดแทนวันที่สูญเสียไปนะ เขายิ้มมุมปากอย่างเจ้าเล่ห์ก่อนจะเดินออกจากห้องไป เขาคิดว่าเธอนั้นก็คงจะเหมือนผู้หญิงทั่วๆไปที่ผ่านชายมาไม่รู้ต่อกี่คน หน้าตาสวยๆของเธอคงจะทำให้เขาพอใจอยู่ไม่น้อยหากทำเรื่องอย่างว่า แค่คิดเขาก็อยากให้เธอหายจากรอบเดือนเสียแล้ว เพราะขืนรอไปนานๆเขาคงได้ขาดใจตายเสียก่อน หญิงสาวที่นั่งหวีผมอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง สายตาของเธอนั้นเหม่อลอย ใจที่คิดแล้วคิดอีกว่าเธอทำถูกต้องแล้วใช่ไหมที่มาทำงานแบบนี้ ยิ่งนึกถึงหน้าแม่ เธอก็ยิ่งรู้สึกผิด แต่จู่ๆเสียงโทรศัพท์คู่ใจก็ดังขึ้น หน้าจอปรากฏชื่อพนิสา น้องสาวเพียงคนเดียวของเธอ นิ้วเรียวเลื่อนรับสายผ่านหน้าจออย่างไว ว่าไงจ๊ะน้องสาวของพี่ พี่นิน เป็นยังไงบ้างคะ ทำงานเหนื่อยหรือเปล่า แม่คิดถึงพี่มากเลยนะ ถามหาพี่ทุกวัน สาก็เลยติดต่อมาหาพี่นี่แหละ พี่ไม่เหนื่อยหรอก สาดูแลแม่ให้ดีนะ ถ้าพี่เก็บเงินได้เยอะๆ พี่จะกลับไปหานะ ถ้างั้นสาพาแม่ไปเข้านอนก่อนนะพี่นิน พี่นินเองก็พักผ่อนเยอะๆนะ จะได้มีแรงทำงาน จะกลับมาเมื่อไหร่บอกสาได้ตลอดเลยนะคะ หญิงสาวตอบน้องสาวสั้นๆ ก่อนจะกดวางสายเพื่อจบการสนทนา น้ำตาเม็ดเล็กร่วงเผาะไปตามแก้มนวลด้วยความรู้สึกผิดหวัง 2 อาทิตย์ผ่านไป เวลาผ่านไปไวยิ่งนัก แต่หากเป็นวันที่ชายหนุ่มนั้นรอมาเนิ่นนาน เพื่อจะได้ลิ้มลองร่างบางที่เขาเพิ่งจ้างเธอมาเป็นเมียเช่าของเขา เพราะในหลายวันมานี้ เขาได้แต่ออกไปหาความสุขข้างนอกกับผู้หญิงแบบเดิมๆที่เขาคุ้นชิน และทุ่มเทเวลาทั้งหมดเพื่อทำงานทำการที่บริษัท เขานั้นแทบเข้าไปมองเธออยู่บ้าง โดยที่เจ้าตัวนั้นไม่เคยรู้ แต่ในวันนี้จะไม่ใช่แค่การมองอีกต่อไปแล้ว ว่าแล้วเขาก็เคลียร์งานอย่างจริงจัง จนเวลาล่วงเลยมาถึงช่วงเย็น รถคันหรูจอดเทียบโรงรถในคฤหาสน์อย่างเร็ว ก่อนจะรีบจ้ำอ้าวตรงไปยังห้องของหญิงสาวในทันที คนในห้องนั้นแทบนั่งไม่ติด เมื่อคิดว่าวันนี้เธอคงไม่รอดแน่ สมองน้อยนิดนั้นครุ่นคิดแผนการต่อไปอย่างนาน จนเมื่อเธอได้ยินเสียงรถของเขา ใจดวงน้อยก็ยิ่งเต้นแรงด้วยความกลัว และแล้วสมองของเธอก็คิดอะไรออกขึ้นมา ประตูห้องถูกคนด้านนอกเปิดเข้ามา ไม่มีสัญญาณการเคาะเพื่อขออนุญาตอีกเช่นเคย ชายหนุ่มหันซ้ายแลขวา สายตาคมขวาดมองหาร่างบางทั่วทุกมุมห้อง แต่ก็ไร้วี่แวว อารมณ์โทสะเริ่มปะทุขึ้นมา แต่ก็ต้องหยุดลง เนื่องจากหูของเขาได้ยินเสียงน้ำกระทบพื้นจากฝักบัวด้านใน ใบหน้าคมเปลี่ยนมายิ้มมุมปากด้วยความพึงพอใจ แหม รู้หน้าที่ตัวเองดี ถึงขั้นอาบน้ำล้างตัวรอฉันเลยเหรอ ก็ดีเหมือนกัน จะได้สูดดมกลิ่นสบู่บนตัวเธอให้ชื่นใจ ค่ำคืนนี้จะได้เร้าใจมากขึ้น ชายหนุ่มพูดอย่างอารมณ์ดี แต่หารู้ไม่ว่าคนในห้องนั้นได้ยินทุกคำและรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ฝันไปเถอะ ฉันจะไม่ยอมเสียตัวเป็นอันขาด ชายหนุ่มตั้งหน้าตั้งตารอหญิงสาวอยู่บนเตียง ใบหน้าคมยิ้มแย้มไม่หุบ ไม่นานนักก็มีเสียงดังออกมาจากห้องน้ำ สร้างความตกใจให้กับเขาเป็นอย่างมาก โอ๊ย ช่วยด้วย ฉันปวดท้อง ใครก็ได้ นี่เธอ เป็นอะไร เปิดประตูให้ฉันหน่อย นิลยา เธอได้ยินฉันไหม ชายหนุ่มตัดสินใจคว้ากุญแจในลิ้นชักก่อนจะไขเข้าไปด้านใน ภาพที่เขาเห็นนั้นคือหญิงสาวที่มือกุมท้อง ร่างบางนอนตัวงออยู่บนพื้นใต้ฝักบัว เขาตกใจกับสิ่งที่เธอ เขาตกใจกับอาการของเธอ แล้วรีบถลาเข้าไปปิดน้ำในทันที ก่อนจะหันมาสนใจเธอในสภาพที่สวมใส่เพียงชุดคลุมสีน้ำเงินเท่านั้น นี่เธอ เป็นอะไร บอกฉันมาสิ ไปหาหมอไหม ฉันปวดท้องค่ะคุณเมทัศน์ เจ็บปวดระบมไปหมดเลย ฉันจะพาเธอไปหาหมอ อดทนหน่อยนะ ชายหนุ่มช้อนอุ้มร่างบางขึ้นแนบอก ก่อนจะเดินออกไปอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวค่ะ คุณเมทัศน์ ไม่ไปได้ไหมคะ ฉันกลัวหมอ ฉันไม่ชอบโรงพยาบาล แต่เธออาการหนักมากเลยนะ จะไม่ไปหาหมอได้ยังไง ไม่รู้แหละ ยังไงเธอก็ต้องไป ไม่เอาค่ะ ขอร้องนะคะ ให้ฉันได้นอนพักก็คงจะหายค่ะ ชายหนุ่มเริ่มจับพิรุธจากแววตาของเธอได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพียงเรื่องโกหกที่เธอสร้างขึ้น เธอปวดท้องจริงหรือแค่มารยาใส่ฉันกันแน่ นิลยา ฉันจะให้โอกาสเธอพูดอีกครั้ง บอกความจริงฉันมา ก็ปวดจริงๆนี่คะ ฉันจะโกหกคุณเพื่ออะไรคะ ก็เพื่อหลีกเลี่ยงในการขึ้นเตียงกับฉันยังไงล่ะ คุณพูดอะไรคะ ฉันไม่เข้าใจ นี่ เธอคิดว่าฉันโง่มากนักเหรอ ที่จะมองไม่ออกว่าเธอเล่นละครตุกติกใส่ฉัน มารยาไม่เบาเลยนี่ นิลยา หญิงสาวอ้าปากค้างด้วยความตกตะลึง แผนครั้งนี้ล้มเหลวไม่เป็นท่า แต่ถึงเช่นนั้นร่างกายเธอในตอนนี้ก็ยังอยู่ชิดแนบอกของเขาอยู่ เธอจึงต้องหาโอกาสหนีออกไปจากอ้อมแขนแข็งแกร่งนี้ วางฉันลงก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวฉันจะบอกความจริงทั้งหมดให้คุณฟัง ชายหนุ่มวางเธอลงตามคำขอ ก่อนที่จะจ้องเธอตาเขม็งด้วยความตั้งใจ ฉันพูดตรงๆเลยนะคะ ฉันไม่เคยทำงานแบบนี้ แล้วก็ไม่คิดอยากจะทำด้วยค่ะ เพราะแต่เล็กจนโต ฉันไม่เคยขายตัวและศักดิ์ศรีของตัวเองเลยแม้แต่ครั้งเดียว ฉันเลยยอมให้คุณทำแบบนั้นกับร่างกายของฉันไม่ได้ เพราะฉันจะให้เฉพาะคนที่ฉันรัก และแต่งงานกับฉันเท่านั้น เก่งดีนี่ แสดงความใสซื่อซะแนบเนียนเลยนะ ฉันจะรู้ได้ยังไง ว่าคนอย่างเธอไม่เคยทำอะไรแบบนั้น แท้จริงแล้ว เธออาจจะเคยทำมานับไม่ถ้วนเลยก็ได้ ผ่านชายมาเป็นร้อยกว่าจะมาถึงฉัน พอๆกับผู้หญิงที่ให้บริการตามผับยังไงล่ะ คุณเมทัศน์ คุณจะดูถูกฉันมากเกินไปแล้วนะคะ และผมดูผิดตรงไหน คุณมันก็คงเปื้อนคาวโลกีมามากอย่างที่ผมพูดนั่นแหละ ถ้าคุณคิดแบบนี้ ถ้างั้นฉันขอลาออก เพราะฉันก็ไม่คิดจะมาทำอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ตำแหน่งนี้คงไม่เหมาะกับฉัน เชิญคุณติดป้ายรับสมัครคนใหม่เถอะค่ะ หญิงสาวพูดจบก็ทำท่าจะเดินจ้ำอ้าวออกไป แต่หากมือหนาที่ไวกว่าคว้าร่างบางมาช้อนอุ้มขึ้นแนบอก นี่คุณ ปล่อยนะ ฉันจะลาออก ฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์มาแตะต้องเนื้อตัวฉัน เธอคิดว่าฉันจะปล่อยเธอไป ทั้งๆที่ยังไม่ได้ลิ้มรสในร่างงดงามของเธอนะเหรอ <laughs> ฝันไปเถอะ เธอทำฉันเสียเวลามาตั้ง2 อาทิตย์เลยนะ นิลยา คืนนี้เธอไม่รอดแน่ ชายหนุ่มพาเธอกลับขึ้นห้องไปอย่างหน้าตาเฉย ระหว่างที่เดินไปนั้น หญิงสาวก็ทั้งตะโกนและทุบตีเขาไม่หยุดหย่อน นี่ หยุดบ้าได้แล้ว เก็บแรงและเสียงใสๆของเธอไว้ทำกับฉันบนห้องเถอะ ไอ้บ้า ป่าเถื่อน ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ เมื่อถึงห้องนอนใหญ่ ชายหนุ่มโยนเธอลงเตียงขว้างอย่างแรง ก่อนจะทาบทับตามลงมาแบบติดๆ ร่างบางดิ้นขลุกขลักใต้ร่างหนาอย่างสุดกำลัง หวังเพียงว่าจะรอดจากเงื้อมือของมัจจุราชร้ายผู้นี้ไปได้ แต่ความหวังดูจะถดถอยลงไปทุกที เมื่อเขาเริ่มเล้าโลมเธออย่างบ้าคลั่ง หื่นกระหาย ด้วยความชำนาญการ ส่งผลให้ร่างบางดิ้นน้อยลง และยอมจำนนอย่างไม่เต็มใจ น้ำตาเม็ดใสร่วงหล่นผ่านหางตาอย่างไม่หยุดหย่อน ก่อนที่ทุกอย่างจะยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆทั้งค่ำคืน นี่เธอ ยังไม่เคยผ่านชายได้เลยงั้นเหรอ ฉันคงจะประเมินเธอผิดไปสินะ นิลยา เขาบริภาษในใจ สีหน้าที่ดูรู้สึกผิด จ้องมองร่างบางที่หันหลังอยู่ในห้วงนิทรารมณ์ รอยฟกช้ำดำเขียว ปรากฏเต็มแผ่นหลังบอบบาง ยิ่งสร้างความรู้สึกผิดให้ชายหนุ่มมากกว่าเดิม เขารุนแรงกับครั้งแรกของเธอ เธอจะต้องเจ็บปวดสักแค่ไหน เมื่อคิดได้ เขาจึงออกจากห้องไป ทิ้งให้เธอพักผ่อนอย่างเต็มที่ เวลาผ่านไปไม่นานนัก ชายหนุ่มกลับเข้ามาในห้องอีกครั้งพร้อมกับข้าวต้มปลาร้อนๆ ส่งกลิ่นหอมคลุ้งไปทั่วทั้งห้อง สายตาคมเหลือบไปเห็นร่างบางที่นั่งกึ่งนอนอยู่บนเตียง แววตาเธอดูเหม่อลอยราวกับร่างที่ไร้วิญญาณ เขาจึงค่อยๆย่างกายเข้าไปหา และนั่งลงข้างเตียงใหญ่ มือหนาเอื้อมไปหวังจะเช็ดน้ำตาให้เธอ แต่ก็ถูกมือเรียวปัดออกอย่างแรง ออกไป ฉันไม่อยากเห็นหน้าคุณ คนใจร้าย รังแกได้แม้กระทั่งผู้หญิงไม่มีทางสู้ ผิดที่ฉันเอง ฉันไม่น่าเข้ามาทำงานที่นี่ตั้งแต่แรก ไม่งั้น คงไม่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ ฉันขอโทษ นิลยา ฉันผิดเองที่รุนแรงและไม่คุมความอยากของตัวเอง ฉันคิดว่าเธอคงเหมือนผู้หญิงทั่วไปที่ขายบริการ แต่วันนี้ฉันรู้แล้ว ฉันขอโทษจริงๆนะ พอแล้ว ฉันไม่อยากฟัง ออกไปได้แล้ว ได้ แต่คุณต้องกินข้าวก่อน ฉันไม่หิว ไม่อยากกินอะไรทั้งนั้น ถ้าเธอไม่กิน ฉันจะทำอย่างอื่น ลองไหมล่ะ ก็ได้ คนจอมเผด็จการ ออกคำสั่งเก่งเหมือนเดิมเลยนะ เขายิบมุมปากอย่างพอใจ ก่อนจะตักข้าวต้มป้อนให้หญิงสาวอย่างช้าๆ ด้วยกลัวว่าเธอจะร้อน เธอเองก็ไม่ได้ขัดแต่อย่างใด เพราะกลัวว่าเขาจะรังแกเธอแบบเมื่อคืนอีก แต่เมื่อเธอกินเสร็จ เขาก็ออกจากห้องตามคำขอของเธอทันที หญิงสาวจึงได้แต่นอนครุ่นคิดว่าเธอจะหนีออกไปจากที่นี่ได้ยังไง เธอใช้เวลาคิดอยู่นาน แต่สมองน้อยๆนั้นก็คิดออกอย่างง่ายดาย เธอคิดว่าครั้งนี้ เธอคงหนีพ้นจากที่นี่ไปได้ถาวรแน่นอน หลายวันมานี้ เธอค่อยๆดีกับเขา ทั้งการพูดจาและการกระทำ เพื่อไม่ให้เขาจับพิรุธได้ จนเขาเริ่มที่จะไว้ใจเธอและรู้สึกดีกับเธอมากขึ้น คุณเมทัศน์คะ วันนี้พาฉันไปที่ห้างได้ไหมคะ ฉันว่าจะไปหาซื้อของใช้ส่วนตัวค่ะ ได้สิ เพื่อเธอแล้ว เธออยากไปที่ไหน ฉันก็พาเธอไปได้ทั้งนั้น หญิงสาวยิ้มอย่างเขินอาย แต่ใต้รอยยิ้มแฝงไปด้วยเหตุผลบางอย่างในการไปครั้งนี้ ไม่นานนัก ทั้งคู่ก็มาถึงห้างสรรพสินค้าย่านใจกลางเมือง เธอกับเขานั้นแทบจะเดินตัวติดกัน เขาไม่ปล่อยเธอคลาดสายตาเลยแม้แต่น้อย ทำให้เธอยิ่งหาทางหนียากขึ้นไปอีก แต่แล้วเธอก็นึกขึ้นได้ว่ามีร้านเสื้อผ้าอยู่ร้านหนึ่ง เมื่อสมัยเรียนมหาลัยเธอเคยมาเป็นเพื่อนรูมเมท ภายในร้านนั้นมีช่องทางเข้าออกของพนักงาน และสามารถใช้ทางเข้าออกนั้นออกจากที่นี่ไปได้ เธอจึงไม่รีรอและไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือไป คุณเมทัศน์คะ ฉันขอไปดูเสื้อผ้าสักชุดสองชุดได้ไหมคะ ตามใจเธอเลย มากกว่านั้น ฉันก็ซื้อให้เธอได้ ขอบคุณค่ะ ทั้งสองก้าวเข้าไปภายในร้านเสื้อผ้าแบรนด์หนึ่ง ก่อนจะมีพนักงานมาต้อนรับด้วยใบหน้าที่เปื้อนยิ้มอย่างเต็มใจ สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง สนใจชุดไหนบอกได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณเมทัศน์นั่งรอก่อนก็ได้นะคะ ชายหนุ่มพยักหน้ารับพร้อมกับยิ้มให้เธอ ก่อนจะตรงไปยังโซฟาเดี่ยวสีดำเพื่อนั่งรอเธอ หญิงสาวเลือกชุดเพียงไม่กี่ตัว ก่อนจะขอไปลองชุดที่เธอได้เลือกมา เมื่อพนักงานเดินออกไปไกลพอสมควร เธอจึงใช้จังหวะนี้ออกจากห้องลองชุดและไปยังห้องข้างๆที่เป็นช่องทางหนีของเธอในทันที เธอนั้นไม่ได้ตกเป็นเป้าสายตาของพนักงานภายในนั้น เนื่องจากทุกคนคิดว่าเธอคงเป็นพนักงานใหม่ และแล้วทุกอย่างก็สำเร็จตามที่เธอตั้งเป้าไว้ เธอหนีออกมาจากเขาได้แล้ว ต่อจากนี้เราอย่าได้มาเจอกันอีกเลยนะคะ คุณทำร้ายฉันมามากพอแล้ว ขอบคุณทุกสิ่งที่คุณเคยดีกับฉัน ถึงแม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าคุณทำเพราะรักหรือรู้สึกผิดกันแน่ ลาก่อนนะคะ คุณเมทัศน์ เธอเอ่ยบริภาษในใจก่อนจะก้าวเดินต่อไป 2 ปีผ่านไป ชายหนุ่มที่ยังคงตามหาเธอไม่ลดละ แต่ด้วยหน้าที่การงานทำให้เขาทิ้งงานไปไม่ได้ แต่ก็ใช้ทุกเวลาที่ว่างตามหาเธอเช่นกัน หลังจากที่เธอนั้นได้หนีเขาไป เขาก็แทบไม่เป็นอันทำงาน ตามหาเธอแทบทุกที่ กินเหล้าแทบจะทุกวัน ราวกับคนขาดสติ กว่าเขาจะหลุดจากเวลานั้นมาได้ ก็ใช้เวลาเกือบปี แต่เขาก็ยังคงสั่งให้ลูกน้องตามหาเธอตลอด ใจเขายังคงมีเธออยู่เพียงคนเดียว เธอทำให้ใจเขาลืมผู้หญิงทุกคนที่เคยผ่านเข้ามาจนหมดสิ้น จนกระทั่งเสียงเคาะประตูจากคนด้านนอกทำให้เขาหลุดจากภวังค์ เข้ามาได้ นายครับ เราเจอตัวคุณนิลยาแล้วครับ เธออยู่ที่เชียงใหม่กับครอบครัวครับ รีบจองตั๋วเครื่องบินให้ฉันด่วน ฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้ เขานั้นกุลีกุจอกับการเดินทางเป็นอย่างมาก เพราะใจเขาตอนนี้บินไปถึงเชียงใหม่เรียบร้อยแล้ว ใบหน้าคมเปื้อนยิ้มตลอดการเดินทาง นิลยา ฉันจะได้เจอเธอแล้วนะ ฉันดีใจมากเลย เธอรู้ไหม ณ บ้านหลังเล็กๆที่ปกคลุมด้วยใบไม้เขียวขจี อากาศหนาวพร้อมกับลมเย็นไปที่พัดไปพัดมา เรียกรอยยิ้มจากคนภายในบ้านหลังนี้ได้เป็นอย่างดี วันนี้อากาศดีจังเลยนะพี่นิล สาดีใจนะที่พี่นิลกลับมาอยู่กับสาแล้วก็แม่ จ้า พี่เห็นสาพูดแบบนี้มาตั้งแต่พี่กลับมาวันแรกแล้วนะ ไม่เบื่อบ้างหรือไง ก็สาดีใจนี่คะ แล้ววันนี้ขนมมีกี่ถุงล่ะคะ 20 ถุงจ้า แต่สำหรับพี่กับสา เดินขายแค่นี้สบายอยู่แล้วใช่ไหม ค่ะ ถ้างั้นเรารีบไปกันเถอะค่ะ จะได้กลับมาอยู่เป็นเพื่อนแม่ สองสาวเดินถือถุงขนมไปเร่ขายตามทางใกล้ ถึงจะเป็นเพียงงานที่เงินน้อย แต่สองพี่น้องก็ชอบใจและมีความสุขกับการขายของเป็นที่สุด ใบหน้าที่คลี่ยิ้มไปตลอดทางเดิน พร้อมกับริมฝีปากอมชมพูน้อยๆ ที่เรียกหาลูกค้าอย่างมีความสุข แต่แล้วรอยยิ้มของคนเป็นพี่อย่างนิลยาก็ต้องหุบลงฉับพลัน เพราะสายตางามปะทะเข้ากับสายตาของใครบางคนที่คุ้นเคยเข้าอย่างจัง นิลยา เธอจริงๆด้วย ฉันคิดถึงเธอมากเลยนะ เธอหนีฉันมาแบบนี้ทำไม ใครเหรอคะพี่นิน หน้าตาดูดีนะเนี่ย มีแฟน ไม่เห็นบอกสาสักคำเลยนะคะ ไม่ใช่หรอกสา พี่ว่าเรารีบกลับกันเถอะ พี่รู้สึกไม่ค่อยสบายขึ้นมา ไปกันเถอะ หญิงสาวที่กำลังจะหันหลังเดินกลับ หากถูกมือหนาคว้าเข้าที่ต้นแขน ก่อนจะดึงเธอเข้ามากอดอย่างโหยหาและคิดถึงจับใจ ปล่อยฉันนะคะ คุณเมธัส เราไม่มีอะไรจะต้องพูดกันอีก แค่นี้คุณก็ทำร้ายชีวิตฉันมามากพอแล้ว กลับไปซะ โอ๊ย พี่นิน แค่ทะเลาะกับแฟนถึงกับต้องไล่เขาเลยเหรอคะ คุณคะ ถ้าไม่รังเกียจ รบกวนไปดื่มชาที่บ้านก่อนนะคะ เพราะที่เนี่ยอากาศหนาว จะได้อบอุ่นขึ้นค่ะ ขอบคุณนะครับ คุณ ฉันชื่อพันนิสา เรียกว่าสาก็ได้ค่ะ ครับ ผมชื่อเมธัส เป็นแฟนคุณนิลยาครับ ยายสา แกจะไปชวนเขาทำไมเนี่ย โถพี่นิน แฟนกันทะเลาะกันงอนกัน ก็ควรจะรีบปรับความเข้าใจกันนะคะ จะปล่อยให้มันคารังคาซังแบบนี้ทำไม เคลียร์ให้จบไปน่ะดีแล้วค่ะ นิลยาทำหน้าบอกบุญไม่รับเป็นที่สุด แต่ก็คงจะขัดใจน้องสาวไม่ได้ ทั้งสามจึงเดินกลับมาถึงบ้านด้วยกัน โดยมีลูกน้องของเขาตามประกบมาด้วย หญิงสาวนั้นขัดใจกับการกระทำของเขา ที่เขาไม่ยอมกลับไป แถมยังอยู่ขวางหูขวางตาเธอเสียอีก เวลานั้นผ่านไปเกือบเดือน เขาทั้งเอาใจแม่และน้องเธอ จนคนทั้งสองชอบใจชายหนุ่มเป็นที่สุด เธอที่เห็นความดีของเขานั้นก็ค่อยๆใจอ่อนยวบลงทุกวัน จนในที่สุดทั้งสองก็เริ่มกลับมาคุยกันอีกครั้ง และเขาเองก็ได้จัดงานแต่งแบบเรียบง่ายตามที่เธอต้องการ หลังจากงานแต่งนั้น เขาและเธอจะสลับกันพักที่บ้านเขาและบ้านเธออย่างละ3 เดือน เพื่อไม่ให้แม่ของเธอต้องเหงา ขอบคุณนะคะพี่นิน พี่เมธัส ถ้าไม่ติดว่าสาต้องไปรับราชการ สาก็คงไม่อยากห่างแม่ไปไหนหรอกค่ะ ไม่เป็นไรหรอกสา ได้งานแล้วก็ตั้งใจทำงานให้ดีนะ เห็นบ่นกับพี่ทุกรอบเลยนี่ ว่าโตขึ้นสาอยากจะเป็นครูสอนเด็กอนุบาล ตอนนี้ได้เป็นสมใจแล้วนะน้องพี่ ยินดีด้วยนะครับน้องสา ถ้ามีอะไรให้พี่กับพี่นินช่วยบอกได้เลยนะครับ ขอบคุณค่ะ สาต้องเดินทางมะรืนนี้แล้ว ฝากแม่ด้วยนะคะ จ้ะ พี่กับคุณเมทัศน์จะดูแลแม่ให้ดี เหมือนที่สาดูแลเลยนะ ไม่ต้องห่วง ทั้งสามนั่งคุยกันที่โต๊ะไม้หน้าบ้านอย่างมีความสุข ต่างคนต่างมีแต่รอยยิ้มที่ออกมาจากข้างในใจ และเป็นความสุขอย่างแท้จริงที่เฝ้ารอมาเนิ่นนาน จบไปแล้วนะคะกับนิยายสั้นจบในตอนเรื่องเมียเช่าสุดรักของนายมาเฟีย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องลู่หลิน Studio ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ